เมื่อเราได้รูปที่ดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และเราจะพัฒนาที่ดินนี้เป็นอาคารที่พักอาศัยประเภทคสลหรือคอนกรีตเสริมเหล็ก สองชั้นนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มตั้งแต่การออกแบบเลยนะครับ เมื่อเราออกแบบได้แล้ว สิ่งแรกที่เราอยากได้ก็คือ แบบเพื่อขออนุญาตก่อสร้างนะครับ ตรงนี้เราก็จะ <coughs> ทำการขออนุญาตก่อสร้างเพื่อให้ได้ ใบอนุญาตก่อสร้างมานะครับ และต่อไปเดี๋ยวผมจะแสดงว่าใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ยพอถึงขั้นตอนนี้เราต้องใช้ทำอะไรบ้าง ขณะเดียวกันเราก็จะได้แบบเพื่อก่อสร้างจริงมาด้วย ตรงนี้จะระบุ detail ค่อนข้างจะ ละเอียดนิดนึงนะครับอาอาจจะมีบางส่วนที่ ลง detail ปลีกย่อย ที่ชัดเจนกว่าแบบอขออนุญาตเพื่อให้เอาไปก่อสร้างได้จริงนะครับ เมื่อเราได้ แบบเพื่อก่อสร้างจริงมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการถอด bill of quantity bill of quantity หรือ ปริมาณงานในแต่ละชิ้นงานออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฟอร์มของ BOQ ขึ้นมาให้ทุกท่านดูนะครับ และ จาก BOQ เราก็จะได้แผนงานก่อสร้างด้วยครับ ถัดมาก็คือในส่วนของใบอนุญาตก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงว่ามีอะไรต่อมา เมื่อได้ใบอนุญาตก่อสร้างมาแล้วนะครับ เราจะสามารถขอมิเตอร์ประปา มิเตอร์ไฟฟ้าชั่วคราว ในที่นี้ก็คือเพื่อนำมาก่อสร้างนะครับ เพราะว่าหน้างานนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้น้ำประปา แล้วก็ใช้ไฟฟ้าครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว vibrator หรือว่าตัว ตู้เชื่อมและอื่นๆก็ตามนะครับ และเมื่อได้ใบอนุญาตใน process เดียวกันนั้น เราก็จะขอบ้านเลขที่ ด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้ ท่านเจ้าของบ้านก็จะ ใช้ตั้งแต่แบบก่อสร้างจริง ตั้งแต่ BOQ พวกนี้นะครับทำเรื่องขอยื่นกู้ก็จะอยู่ที่ process นี้ เช่นกันนะครับ คราวนี้เรา เราก็จะเริ่มจาก ช่วง Pre-con เนี่ย เราจะเริ่มจากการที่เราเอาแบบก่อสร้างจริง มาถอดเป็น BOQ กันครับ ในสไลด์ถัดไปครับ จากแบบก่อสร้างนะครับที่ เราได้ทำการออกแบบกันไว้นะครับ เราก็จะ นำแบบก่อสร้างนี้มาถอดปริมาณงานนะครับ เรา ในงานก่อสร้างนั้น ผมจะขออนุญาตนำเสนอตัวพระเอกท่านหนึ่งนะฮะชื่อว่า BOQ ครับ ใน BOQ นี้มีความสำคัญก็คือเราจะรู้ ราคางบประมาณการก่อสร้างในนี้นะครับ รวมถึงในนั้นก็จะเป็นแผนงานก่อสร้าง ด้วยเช่นกันนะครับ BOQ นั้นก็จะแบ่งเป็นหมวดตามที่เริ่มก่อสร้างนะครับ ในแบบเนี่ยเราอาจจะเอางานสถาปัตย์ขึ้นก่อน เนื่องจากว่าขั้นตอนการออกแบบเนี่ยเราจะวางฟังก์ชันใช้สอยก่อนครับ ขณะที่งานก่อสร้างนั้นเราจะขึ้นจากหมวดงานโครงสร้างก่อน ดังนั้นผมจะเรียงงานก่อสร้างเป็นลำดับดังนี้นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่หมวดงานโครงสร้างครับ จากนั้นเราจะตามไปด้วยหมวดงานสถาปัตย์ ถัดมาก็คือจะเป็นหมวดงานสุขาภิบาล แล้วก็สิ้นสุดที่หมวดงานไฟฟ้านะครับ คือตัวงานไฟฟ้าเนี่ยจะแล้วเสร็จช้าที่สุดนะฮะ การติดตั้งปลั๊กสวิตช์และอื่นๆ รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยก็จะจบทีหลังนะครับ แต่ว่าระหว่างเนี้ยก็จะมีงานที่ทำควบคู่กับงานโครงสร้างไปด้วยตั้งแต่ต้นนะฮะ โดยที่หมวดงานโครงสร้างผมขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะครับ ในคลาสนี้ใน อี พี อื่นๆ ก็จะลง detail รายละเอียดที่จะลึกกว่านี้นะครับ อันนี้แค่แนะนำในเบื้องต้นก่อน ในหมวดงานโครงสร้างนั้นนะฮะเราก็จะเรียงตามใบของแบบก่อสร้างเลยครับ ก็คืองาน structure เอส ที ขีดศูนย์หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นงานตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นฐานรากได้ เราก็จะต้องมีการตีผังวางแนวก่อนนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็น lump sum นะครับ ก็คือจะเป็นหนึ่งเหมานะฮะ ในงานฐานรากนั้นก็จะมีงานดินขุดดินถมทำคอนกรีตหยาบนะฮะ แล้วก็ทรายบดอัดแน่น จริงๆทรายบดอัดแน่นเริ่มขึ้นก่อนนะครับ บ้านหลังนี้ใช้เสาเข็มเจาะ อีกเดี๋ยวผมจะเปิดตัว paper ให้ดูนะครับว่าผลการสำรวจชั้นดินที่เกี่ยวข้องนั้น มันกลายมาเป็นการเลือกใช้ฐานรากประเภทใดๆได้บ้างนะครับ ตั้งแต่เสาเข็มตอก เสาเข็มเจาะ ฐานแผ่ และอื่นๆนะครับ คราวนี้เมื่อมีงานเสาเข็มเจาะแล้ว ก็จะมีงานตัดเสาเข็มให้ได้ตามระดับด้วยนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะแสดง report ของตัว Seismic Test และตัวค่าโบเขาต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานฐานรากใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ในนี้ก็จะมีคอนกรีตโครงสร้างนะฮะ ซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องระบุสเปคที่สองร้อยสี่สิบ เค เอส ซี นะครับ ก็คือกิโลต่อตารางเซนนะครับ ในรูปแบบการกดแบบคิ้วนะครับ และ ถ้าเทียบกับ cylinder นั้น สองร้อยสี่สิบ กิโลต่อตารางเซนก็จะประมาณ สองร้อย อย่างน้อยก็ต้องได้ สองร้อยสิบ ในการกดแบบ cylinder หรือว่าเป็นคอนกรีตทรงกระบอกนะฮะ ในงานฐานรากนั้นบางส่วนอาจจะมีผสมน้ำยากันซึมนะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็คือมันมันไม่มีฮะ แต่ว่า item ก็จะโชว์ให้เห็นด้วย เมื่อเรา ผูกเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเข้าแบบนะฮะ แล้วก็มีรายการของเหล็กเสริมขนาดต่างๆที่อยู่ในฐานรากนั้นครับ ตั้งแต่ อาร์ บี ก็คือ round bar นะครับ ก็คือจะเป็นเหล็กเส้นกลม ดี บี ก็คือ deform bar จะเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ ตะปูจะใช้กับตัวไม้แบบ ดังนั้น ตัวตะปูเนี่ยเราก็จะใส่สูตรเป็น เปอร์เซ็นต์ของตารางเมตรของไม้แบบนะฮะ แล้วก็ในส่วนของลวดผูกเหล็กก็คือเราก็จะคิดจากน้ำหนักเหล็ก แล้วก็คูณเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ คราวนี้ ใน BOQ นั้นมันก็จะมีราคาต่อหน่วยตั้งแต่ ค่าวัสดุที่เราทำนั้นๆนะครับ เช่น ตัว ทรายหยาบเนี่ยก็จะเป็นประมาณหกร้อยบาท ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ค่าที่เราเททรายหยาบเนี่ย ก็ค่าแรงจะประมาณแปดสิบบาทนะครับ คราวนี้ใน ในปริมาณ ก็คือในทรายหยาบเนี่ยมันจะเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ตรงนี้ผมคำนวณมา ได้ประมาณ สี่จุดหกแปด ลูกบาศก์เมตร โดยทั่วไปก็อาจจะมีการปัดขึ้นปัดลงตามเหมาะสมอีกทีนะครับ งานตีผังปริมาณก็คือเป็นหนึ่งเหมา นะฮะ งานดินขุดดินถมเป็นลูกบาศก์เมตร งานเสาเข็มเจาะนี่ก็จะเป็นต้นนะครับ งานตัดหัวเสาเข็มก็จะเท่ากันก็จะเป็นต้นเหมือนกันครับ งานคอนกรีตโครงสร้างจะเป็นลูกบาศก์เมตร งานไม้แบบ เราก็จะตีเป็นตารางเมตร ไม้แบบในที่นี้ก็คือจะรวมถึง ถ้าเป็นชั้นหนึ่งเนี่ยอาจจะรวมลีนด้วยนะฮะ เพราะว่าในชั้นหนึ่งเนี่ย เราไม่สามารถแกะแบบ ใต้คานหรือว่าใต้พื้นออกมาได้นะครับ ยกเว้นว่าจะทำสูงขึ้นไปอย่างน้อยประมาณหนึ่งเมตร แบบนั้นก็จะสามารถตั้งตุ๊กตาและดึงไม้แบบออกได้นะฮะ แต่โดยทั่วไปแล้วบ้านจะสูงจาก ระดับพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยมักจะสูงจาก พื้นดินเดิมประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ ตรงนี้ก็จะมักจะเป็นลีน นะฮะ คราวนี้เมื่อเอาปริมาณคูณกับค่าวัสดุ แล้วก็จะเป็นค่าวัสดุจริงๆที่ต้องใช้ในงานนั้นครับ และเมื่อเอาค่าแรง คูณปริมาณแล้วมันก็จะได้เป็นค่าแรง อ่าเป็นค่าแรงรวมในอ่าในไอเทมชิ้นนั้นๆนะฮะ เมื่อเรารวมค่าของค่าแรงแล้วก็จะเป็นช่องนี้ครับ และสมมุติว่าเรารวมงานฐานรากทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะล่ำซำขึ้นมาด้านด้านบนนี้ครับว่า ในหมวดของงานฐานรากนั้น เราใช้ค่าวัสดุประมาณ แสนสองเก้านะฮะหรือว่าประมาณแสนสามนั่นเองค่าแรงก็จะประมาณหกหมื่นหก เมื่อเราจบงานฐานรากแล้วนะครับหมวดงานโครงสร้างถัดไปก็คือจะเป็นหมวดของงาน โครงสร้างคานนะครับตั้งแต่คานชั้นหนึ่ง คานชั้นสองนะครับแล้วก็ จะเป็นงานโครงสร้างเสา นะฮะเมื่อเราขึ้นคานชั้นหนึ่งแล้วก็ตามด้วยพื้น ชั้น ตามด้วยพื้นหล่อในที่และพื้นสำเร็จรูปแล้วนะครับเราก็จะทำการตั้งเสาครับเป็นหมวดของ เอส ที ศูนย์ สาม นะครับ แล้วก็ ในหมวดถัดมาก็จะเป็น งานโครงสร้างพื้นหล่อในที่นะครับก็คือจะเป็นประเภทพื้น S นะฮะ ในพื้น S เนี่ยจะมีงานอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นงานถมดินท้องพื้นนะครับเนื่องจากเราแกะแบบไม่ได้และ งานปูพลาสติกท้องพื้นครับ หลังจากที่เราทำงาน โครงสร้างพื้นหล่อในที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีการวางแผ่นพื้นสำเร็จรูปครับ โดยที่แผ่นพื้นสำเร็จรูปก็จะลงสเปคความหนาที่ ห้าเซนนะฮะแล้วก็ น้ำหนักสองร้อยเจ็ดสิบกิโลต่อตารางเมตรนะฮะ เมื่อเรา วางแผ่นพื้นสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีการวาง ไวเมด นะฮะซึ่งในที่นี้ก็จะใช้ไวเมดขนาด อาร์ บี หก เอ่อ ไวเมดตะแกรงนะครับขนาดสี่มิลลิเมตร at อ่า ยี่สิบนะครับเป็นตายี่สิบ คราวนี้ ในตัวพื้นสำเร็จรูปนั้นนะฮะเราจะมีการฝากเหล็ก ตัว อาร์ บี เก้า พับไปสองฝั่งนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะลง detail รายละเอียด ใน ช่วงถัดๆไปนะครับ งานถัดมาสำหรับบ้านสองชั้นก็จะเป็นเรื่องของงานโครงสร้างบันได แล้วก็ จะจบหมวดโครงสร้างไว้ตรงเท่านี้ครับ ถัดมาก็คือจะเป็นหมวดใหญ่อีกหมวดหนึ่งก็คือจะเป็นหมวดของงานสถาปัตย์นะฮะ เมื่องานโครงสร้างแล้วเสร็จเนี่ยก็จะมีการก่อผนังนะครับซึ่งก็จะมีการก่ออาจจะมีทั้งอิฐมวลเบา อิฐแดงนะครับส่วนใหญ่ก็จะอิฐแดงจะเป็นของห้องน้ำนะฮะส่วนตัวอิฐมวลเบานั้น ก็ที่จริงก็จะเป็นของห้องน้ำได้ด้วยนะฮะ โดยต้องใช้กันซึมตามมาตรฐานนะฮะอย่างน้อยสูงขึ้นมา สักหนึ่งเมตร คราวนี้ในงานก่อเนี่ยมันก็จะมี งานเทเอ็นทับหลังนะฮะตรงนี้ก็อาจจะใช้เป็นเหล็กโซ่แล้วก็เทเอ็น เมื่อก่อเสร็จแล้วก็จะมีงานฉาบทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับรวมถึงการฉาบปูนโครงสร้างด้วยครับ เวลาที่เราเท ปูนโครงสร้างแล้วเสร็จเนี่ย มันจะตัวหน้าผิวเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยนะฮะตรงนี้ก็จะมีการจับเสียมแล้วก็ฉาบเหมือนกับตัวผนังนะครับ metal strap แล้วก็พวก เหล็กหนวดกุ้งทั้งหลายที่เรายิงเข้ากับตัวเสานะฮะเพื่อให้ผนังมันไม่ล้มเนี่ย บางครั้งเราก็จะใช้ตัว metal strap นะฮะ ทุกระยะ ตาม มาตรฐานงานก่อสร้างนะครับ รอบๆของวงกบประตูหน้าต่าง รอบๆวงกบประตูหน้าต่างทั้งหลายนะฮะเราก็จะใช้ ตัวตะแกรงกรงไก่ด้วยเพื่อจะกันร้าวของมันนะครับ จะมีงานจับเสียมนะครับตั้งแต่ตัวมุมเสาแนวคานต่างๆนะฮะมุมผนัง จับเสียมบันไดแล้วก็จับเสียมช่องวงกบ ด้วยครับ คราวนี้งานที่จะต้องมี ถัดมาอีกอันนึงก็คืองานฉาบแต่งช่องวงกบทั้งประตูหน้าต่างนะครับ หมวดถัดมาก็คือเอ่อเป็นหมวดของงาน finishing หรือพวกของงานพื้นผิวนะครับตั้งแต่ตัว กระเบื้องพื้นนะครับชั้นหนึ่งกระเบื้องพื้นชั้นสองนะฮะกระเบื้องพื้นห้องน้ำชั้นหนึ่ง กระเบื้องพื้นห้องน้ำชั้นสอง ในตัวพื้นห้องเก็บของ พื้นระเบียงทั้งชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองเลยนะครับอื่นๆเนี่ยเราอาจจะลง detail ไว้ครับว่า เราจะปรับระดับปูพื้นไม้เป็น Engineer Wood ในบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็จะมีบัว เอ็ม ดี เอฟ ทำสีขาวขนาด ครึ่งนิ้วคูณสี่นิ้วนะฮะ หมวดของงานพื้นผิวหรือ Finishing ก็จะจบลงเท่านี้ครับถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของงาน ตกแต่ง พื้นแล้วก็ผนังห้องน้ำนะฮะ ก็จะมีตัวกระเบื้องของกระเบื้องผนังห้องน้ำ ในหมวดสุขภัณฑ์ก็คือจะเป็นสุขภัณฑ์ที่นับชิ้นได้นะฮะ เราก็จะลงค่าของค่าแรงตามนี้เลยนะฮะโดยที่ ตัวสุขภัณฑ์นั้นเราก็จะนับเป็นชุดนะฮะตั้งแต่ตัวโถสุขภัณฑ์ตัวอ่างล้างหน้า ตัวก๊อกเดี่ยว อ่างล้างหน้านะฮะ จนมาถึงสุดท้ายก็คือตัวตะแกรงกันกลิ่นเลยครับ ถัดมาก็คือในห้องน้ำทุกห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างล้างมือนะฮะก็จะบางที่ก็จะออกแบบเป็นตัวเคาน์เตอร์ นะครับตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ก่อ แล้วก็จะมีตัว กระจกเงาก็จะอยู่ใน หมวดของรายการสุขภัณฑ์นี้ด้วยเช่นกันครับ ถัดมาในหมวดของงานสถาปัตย์ก็จะมีหมวดของงานฝ้าเพดานนะฮะ โดยที่ฝ้าเพดานก็จะประกอบด้วยฝ้ายิปซัม ภายในทั่วไปนะครับ ก็คือจะเป็น ฉาบเรียบทาสีนะครับ ในห้องน้ำก็จะเป็นอาอาจจะเป็น ซี สองนะฮะฝ้ายิปซัมเก้ามิลเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นฝ้ายิปซัมประเภท กันชื้นนะครับ แล้วก็จะมี บางส่วน เช่นในตู้ ในช่อง service ทั้งหลายเนี่ย ก็จะเป็นตัว ฝ้าเปลือยท้องพื้นนะฮะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นฉาบปูนเรียบแล้วก็ทาสีที่ท้องพื้น ถัดมาก็จะเป็นตัวของฝ้าชายคา แล้วก็ จะมีบางส่วนตรงนี้จะมี ฝ้าเพดานที่เป็นไม้ตะแบกนะครับ จะเป็นฝ้าเพดานตกแต่ง ถัดมาในหมวดของงานสถาปัตย์งานบันไดก็คือจะเป็นตัว finishing นะครับของลูกตั้งแล้วก็ลูกนอน แล้วก็ไม้ที่ปูชานพักนะฮะ ตรงนี้ก็มักจะ ลูกตั้งลูกนอนเนี่ยเราก็จะ ตีกันเป็นที่เมตรนะฮะ ทั้งลูกตั้งและลูกนอน ขณะที่ตัวชานพักเนี่ยก็คิดเป็นตารางเมตรครับ ถัดมาในส่วนของหมวดประตูแล้วก็หน้าต่างก็คือจะเราก็จะนับเป็นชุดเลยว่าตัว ประตู ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เนี่ยแต่ละแบบมีกี่ชุดนะฮะ แล้วก็ ตัว ดับเบิลยู ก็คือตัวของ Windows นะฮะ ก็คือจะมีหน้าต่างตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์แปดในแบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่ลืมไม่ได้เลยก็คือจะเป็นส่วนของตัวการตั้งวงกบประตูนะครับ ถัดมาในหมวดของงานสถาปัตย์ก็จะประกอบไปด้วยงานทาสีภายในภายนอก แล้วก็หมวดงาน โครงสร้างหลังคานะฮะ ตั้งแต่ตัวอาเส ต่างๆนะฮะ แล้วก็ทาสีกันสนิม งาน มุงหลังคานะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยกระเบื้องหลังคานะฮะ แล้วก็ ตัวฉนวนกันความร้อน ตัวไม้เชิงชาย แล้วก็วัสดุเบ็ดเตล็ดนะฮะ ในหมวดงานสถาปัตย์ตัวสุดท้ายก็จะเป็นหมวดงานเบ็ดเตล็ด ตั้งแต่วัสดุตกแต่งต่างๆนะฮะ เช่นระแนงไม้บางตา ราวระเบียงกระจก หรือว่าราวระเบียงอื่นๆนะครับ ตัวบัวที่อยู่รอบบ้านนะครับ ตัวครีบปูนหรือว่าฟินนะฮะ แล้วก็ตัวฟอร์เดนบริเวณระเบียงตรงนี้เราก็จะต้องคิดเข้าไปด้วยนะฮะ เมื่อครบหมวดงานสถาปัตย์แล้ว เราก็จะไปต่อกันที่หมวดงานสุขาภิบาลนะฮะ <coughs> ก็จะมีการเดินท่อประปานะครับ ท่อ ซี ดับเบิลยู นะฮะ ก็จะเป็นพวกท่อ อ่า cold water ก็คือจะเป็นพวกท่อน้ำเย็นนะฮะ อ่า เป็นท่อน้ำดีนะครับ ซึ่งจะมี equipment ต่างๆ เช่น ตัวถังเก็บน้ำบนดินนะครับ อ่า เพื่อที่จะได้ service ง่ายๆนะฮะ ส่วนตัวถังเก็บน้ำใต้ดินปัจจุบันก็นิยมใช้กันอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวใต้ดินเราก็จำเป็นจะต้องทำฐานรากรองรับถังน้ำดีเหมือนกัน เพราะว่าน้ำหนักลิตรละกิโลใช่ไหมครับ ถ้าหนึ่งลูกบาศก์เมตรก็คือหนึ่งตันครับ ถังเก็บน้ำบนดินในที่นี้ สองพัน ลิตร ก็คือน้ำหนัก สอง ตัน ตรงนี้เราก็จะต้องมีฐานรากรองรับถังน้ำดีให้รับน้ำหนัก สอง ตันได้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ fitting ต่างๆ and accessory ต่างๆ นะครับ พวกข้องอเอ่อพวกเอ่อต่อตรง สามทาง สามทาง T สามทาง Y สามทาง ที วาย ตรงนี้ก็จะได้เรียนกันในคลาสนี้เต็มๆนะครับ ถัดมาก็คือตัวมิเตอร์น้ำประปา gate valve check valve แล้วก็มีท่อ พี วี ซี ขนาดคลาสต่างๆ นะครับรวมถึงอุปกรณ์ประกอบ ส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของงานเดินท่อน้ำทิ้งนะครับ หลังจากที่เราเอ่อผ่านในหมวดงานสุขาภิบาลในส่วนของท่อน้ำดีแล้วนะครับ เราก็จะมาสู่ช่วงของท่อน้ำเสียนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ถังบำบัดน้ำเสีย ซึ่งในถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยก็จะต้องมีการทำฐานรากเหมือนกันครับ เพื่อไม่ให้มันทรุดนะฮะ ตรงนี้บางบ้านเนี่ยที่มีงูเข้าไปในตัวชักโครกได้เนี่ย มันอาจจะเกิดจากการที่ตัวถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยไม่ได้มีฐานรากนะครับ แล้วเมื่อมันทรุดลงเนี่ย ตัวปากของมันครับ ปากทางเข้าทางออกของน้ำเนี่ย มันก็จะมีช่องให้พวกงูหรือสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญมาก ยังไงก็อยากจะฝากให้เช็คละเอียดนิดนึงนะฮะว่าต้องมีฐานรากที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พี แท็บ หรือว่าถังดักไขมันครับ ในที่นี้เราก็ลงสเปคไปเลยว่าเป็นขนาด สามสิบ ลิตร และ บ่อพักสำเร็จรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น handhole หรือ manhole ต่างๆ ใน manhole ระหว่างตัวบ่อพักสำเร็จรูปเนี่ย มันก็จะมีตัวท่อระบายน้ำนะครับ ก็จะมีงานเชื่อมต่อบ่อพักสำเร็จรูปไว้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวในส่วนของ floor drain นะฮะ แล้วก็ในส่วนของอท่อ พี วี ซี คลาส แปดจุดห้า ขนาด สอง นิ้วและ สี่ นิ้วนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ประกอบ ใน BOQ นี้เดี๋ยวหลังจากจบเนี่ย ผมจะเปิดตัวแผนคร่าวๆให้ดูนะครับ ในตัว BOQ เนี่ย ใน item ต่างๆ เหล่านี้เราก็จะสามารถนำมาทำเป็นแผนงานก่อสร้างได้ว่าแต่ละงานนั้นเราจะใช้แรงคนเท่าไหร่ ใช้เครื่องจักรช่วงเวลาไหน เริ่มทำวันไหนถึงวันไหนนะครับ แล้วก็ในที่นี้ก็อาจจะเปิดแผนให้ดูเพื่อให้ดูแผนผลในบางส่วนนะครับ ต่อจาก BOQ นี้นะครับ ถัดมาก็คือในส่วนของหมวดงานระบบไฟฟ้านะครับ ก็จะมีตั้งแต่งานระบบไฟฟ้าเดินท่อร้อยสายต่างๆนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่งานเดินท่อร้อยสาย พี วี ซี ชนิดเหลือง ขนาดครึ่งนิ้ว เดินท่อ พี วี ซี ขนาด เศษสามส่วนสี่ นิ้วนะฮะ แล้วก็ท่อร้อยสาย พี วี ซี สีเหลืองขนาด หนึ่ง นิ้ว รวมถึงอุปกรณ์ประกอบต่างๆนะครับ ถัดมาก็คือเป็นส่วนของงานร้อยสายก็จะมีตั้งแต่ร้อยสาย ที เอช ดับเบิลยู ร้อยสายชนิด Bare Copper สายไฟชนิด วี เอ เอฟ สายไฟชนิด วี เอ เอฟ ขนาดสี่ square mil นะฮะ ตัว ground rod สายโทรศัพท์ สายโทรทัศน์ อาร์ จี หก เป็นต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นในส่วนของงานไฟฟ้าติดตั้งอุปกรณ์ งานไฟฟ้าติดตั้งอุปกรณ์ก็จะมีตั้งแต่ตัวตู้คอน sumer นะฮะ แล้วก็จะมีไฟฟ้าแสงสว่างต่างๆ ตั้งแต่หลอดฟลูออเรสเซนต์แล้วก็ตัวดวงโคมชนิด แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม จนถึง แอล เจ็ด ตามในแบบนะฮะ แล้วก็ดวงโคมชนิด wall type นะครับ ก็จะเป็นติดผนังตัวนี้ก็จะเป็น W อ่า ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ตัวสวิตช์ทางเดียว สวิตช์สองทาง เต้ารับไฟฟ้า แล้วก็เต้ารับไฟฟ้าชนิดกันน้ำนะครับ แล้วก็ตัวเต้ารับสายโทรศัพท์ เต้ารับโทรทัศน์และอุปกรณ์ต่างๆ จนกระทั่งมาสิ้นสุดที่งานไฟฟ้าทดสอบระบบครับ คราวนี้เดี๋ยวผมย้อนมาที่ตัวสไลด์นิดนึงนะฮะ เมื่อเราได้ BOQ มาแล้วเนี่ย เราจะไปที่การวางแผนงานก่อสร้างครับ งานวางแผน งานก่อสร้างเนี่ยเราอาจจะสร้างบน Excel ก็ได้นะครับ หรือว่าที่นิยมกันก็จะมีตัวบริหารงานก่อสร้างด้วย Microsoft Project นะครับ ลักษณะของตัว Microsoft Project หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะรู้ว่า ทั้งโปรเจกต์เนี่ยใช้เวลารวม กี่วันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างคร่าวๆมาให้ดูก่อน เช่น ตัวนี้จะเป็น ในส่วนของแบบงานสถาปัตย์นะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมเริ่มที่นี่เลยแล้วกันนะฮะ ตัว งานก่ออินมอน ผนังห้องพักและห้องน้ำ และติดตั้งวงกบตรงนี้เราก็จะใช้เวลา สิบสี่ วัน นะครับ ถ้า เรายังไม่ได้ ทำงานก่อผนังนะครับ เราจะยังไม่สามารถ เริ่มงานฉาบทั้งผนังภายในและภายนอกได้ครับ ในที่นี้ รูปแบบอักษรชี้มาแบบนี้นะลูกศรชี้มาแบบนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้จะเป็น end to start ต้องจบงานของงานก่อก่อน งานฉาบจึงจะสามารถเข้าทำงานได้นะครับ และ เมื่องานฉาบภายในแล้วเสร็จจึงทำงานฉาบผนังภายนอก ขณะที่จะมีอีกในส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือว่า บางครั้งเราเริ่มงานก่ออิฐมอญไป งานฉาบภายในไปบางส่วนแล้วเนี่ย เราเริ่มสตาร์ท ที่ตัวนี้ ไปแล้วสักระยะหนึ่ง มันจะมีเวลาเหลื่อมกันนะครับ เราก็จะสามารถ ปูกระเบื้อง ผนังห้องน้ำได้ ถ้าเราไม่ฉาบภายในก็จะปู กระเบื้องห้องน้ำไม่ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเราฉาบเสร็จไปบางส่วนก็จะเริ่มปูได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น start to start นะครับ ก็คือต้องเริ่มไปก่อน อีกงานถึงจะเริ่มได้ แต่งานก่อเนี่ยมันจะต้องก่อจบ ก่อน งานฉาบ ถึงจะเริ่มได้ครับ มันก็จะเป็น end to start นะครับ กับบางส่วนก็จะเป็นงาน start to start นะฮะ เช่นงานฉาบภายในเมื่อฉาบไปสักระยะหนึ่งแล้ว เราสามารถปูกระเบื้องห้องน้ำได้ แล้วก็ ทำการซึมพื้นห้องน้ำอ่าขอโทษครับอ่า งาน คอนกรีตท็อปปิ้งบางส่วนได้นะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Microsoft Project สำหรับการวางแผนงานนะครับ หลังจากที่เราได้ <coughs> วางแผนงานก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่จะไปพัวพัน อีกสิ่งหนึ่งก็คือในส่วนเรื่องของการแบ่งงวดงานก่อสร้างนะ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ